ดีมขอบคุณดาว300ดวงนะคะ ขอบคุณ FC ตัวดวงด้วยขอบคุณ พี่ดาวเรืองด้วย50ดวง อ่านไม่หมดก็ขออภัยด้วยนะครับอย่าโกรธอย่างงอนกันเด้อรักทุกคนเท่ากันนั่นแหละ ไม่เคยรักใครมากกว่าหรอกครับเนาะ อ่ะ ลอตเตอรี่ครับ5ใบทั้งนั้นเลยเนี่ย5ใบนะ4ใบก็มี4ใบ5ใบ24ล้านนะผมอยากได้30ล้านครับ ผมบนปู่ไว้นะครับถ้าผมถูก3ตัวตรงหรือให้เข้า3ตัวเนี่ย ผมจะสร้างองค์ปู่วิรูปักโขนะครับ สูง7เมตรนะราคาก็ประมาณ หลักล้านนะ900,000 กว่าบาทนะให้ปู่เลย ผมจะถูก5บาท10บาทก็ช่างขอแค่ให้มันเข้าแล้วให้ทุกคนถูกผมจะสร้างให้เลยนะ ปู่วิรูปักโขนะ อย่าลืมทะเบียนรถเด้อนะครับ ทะเบียนรถไม่ค่อยอย่างวะนี่แหละ38นี่นะที่ออกวันนี้ มาอ่ะขอทำรัฐบาลไทยชุดเต็มแป๊บหนึ่งครับ คนดู 29,900 คนรับน้ำปลาร้า3ขวด180 บาทได้เข้าห้อง VIP 6 ขวดก็280 บาทลังหนึ่ง470หรือว่าจะเป็นธูปปู่ครับธูปปู่9แท่ง199 บาทนะครับ หรือว่าจะเป็น องค์พญาเล็บคุด399หรือว่าดีที่สุดก็เป็นเหรียญรวยล้นฟ้ารุ่นที่1 999 บาทจะได้อะไรคลิกลิงก์ที่ปักหมุดกดเพิ่มเพื่อน โอนเงินแจ้งสลิปที่อยู่เบอร์โทรไว้เลยไม่ต้องรอแอดมินตอบเพราะตอบช้าแน่นอนนะครับ สวัสดี FC 22,000 คนตรงนี้ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วย ขอหัวใจรัวๆอ่ะออมสินนะครับอาจารย์จะไล่ไปทีละเลข อ่ะชุดเม็ดเดียวครับ โอ้โหคนดู 22,000 แล้วน่ารักครับคนก็ยังเยอะเพจโดนปิดการมองเห็นนะครับก็ช่วยกันแชร์นั่นแหละดีที่สุดดาวตอนนี้ 6,750 ดวงใครให้ดาวอาจารย์เนี่ยดาวเนี่ยมันแลกเป็นตังค์ได้อาจารย์จะนำไปซื้อธูปเทียนให้ปู่ได้บุญด้วยกันสาธุบุญทุกคนนะครับที่ให้ดาวอาจารย์นะ ผมอาจจะอ่านไม่ทันเนาะ นะครับโอเคนะผมข้ามไปไวมากเลยนะ อันนี้เป็นชุดในห้อง VIP นะครับผมก็ให้แคปทุกชุดไปก่อนแล้วผมก็จะสรุปให้ คือเลขมันก็ตัวเดียวกันนั่นแหละดูดีๆมันตัวเดียวกันนั่นแหละคือมันเปลี่ยนแค่ภาพเฉยๆให้ดูเฉยๆนะ โอเค เราขอเข้ามากรรมเนาะ แอดมินกำลังทำแป๊บหนึ่งครับมีเลขเปลี่ยนกันนิดหนึ่งนะครับ ใครแคปแล้วพิมพ์ว่า รัฐบาลไทยขอบคุณค่ะ รัฐบาลไทยขอบคุณครับ งวดนี้รัฐบาลไทยเด่นที่8ฟันวิ่งรูด8ใครวิ่ง8รูด8ได้ก็ขอให้วิ่งขอให้รูด นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ไหมงวดนี้ก็ไม่ใช้คำว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใช้คำว่าน่าจะมาก็พอนะครับ เม็ดเดียวก็ยังเป็น3883นะครับ ตัวเน้นเรายังเป็น843 834แล้วก็835ผมชอบอยู่แค่2หางคือ834แล้วก็835แค่นี้ ตัวเจาะก็จะมี83 84 34 85 86 80นะครับ3ตัวมี835 834 830นะครับชอบที่สุดก็คงเป็น835 834อย่าลืมตัด35เล่นด้วยนะ เนี่ย83 85 35 84 34เนี่ยอย่างนี้ก็ชอบนะเนี่ย ที่อาจารย์จะลงทุกคอมเมนต์เลยนะครับคืออย่างเงี้ยจะให้เลขธูปปู่อ่ะ ถ้าทุกคนสังเกตหน้าเฟซอันนี้ Facebook จริงนะครับชื่อว่ามันมัวนะในเนี่ย เดี๋ยวผมทำให้มันโฟกัสก่อน เดี๋ยวมันไม่โฟกัสให้ เดี๋ยวนะผมเพิ่มแสงก่อน เนี่ยเลขต้นไม้นะครับ ผมก็ดูไม่ค่อยออกว่าเป็นเลขอะไร เหมือนเป็นอะไรเนี่ย เลขอะไรดูช่วยหน่อย เนี่ยเดี๋ยวลงหน้าเพจให้อีกทีหนึ่งจะได้ดูชัดๆอันนี้มันมัวๆเหมือนเป็น2เป็น5เป็น2เป็น5เป็นอะไรไปอย่างนั้นนะ เราขอขมากรรมเดี๋ยวผมพาขอขมากรรมแล้วมันดึกแล้วโอ้4 ทุ่ม แต่มันเหมือนดึกเพราะว่าหน้าหนาว25ไหม เลขต้นไม้เห็นเป็นอะไร เห็นเป็น25ไหม อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเลขธูปแล้วนะครับ ผมไป จุดที่บายสีที่ตำหนักครับ ไปจุดแล้วบังเอิญว่าเนี่ยขึ้นแบบเนี้ย ผมเลยมองว่าเนี่ยที่มันแตกถ้าจับใส่กันก็คงเป็นเลข7อ่ะใครแคปแล้วพิมพ์ว่าธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับ ธูปปู่ขอบคุณค่ะ ธูปปู่ขอบคุณครับ ธูปปู่ขอบคุณค่ะธูปปู่ขอบคุณครับ เห็นเลขอะไรครับคงเห็นเหมือนกันเนาะ170นะครับธูปปู่ ได้ทั้งออมสินได้ทั้ง รัฐบาลไทยนะครับ แอดมินผมลืมออมสินแน่เลยออมสินก็ได้นะออมสินด้วยนะ เนาะเดี๋ยวเราไปขอขมากรรมกันเนาะ อย่าลืมนะ83รูด8ตัวเน้น583 483แล้วก็ธูปปู่170แค่นี้แหละ พอไม่ต้องซื้อเยอะ เปลืองตังค์ซื้อ83เนี่ยก็รวยแล้วซื้อ583ซื้อ483เนี่ย ก็รวยแล้วเนาะไปขอขมากรรมมันดึกแล้ว